สำบายดีพี่น้องทีมงานเฮากำลังลงเต็นท์ลงหยังล่ะ
จะไปไปเรื่องไปเรื่อง
แม่ขี่หยังมาน่ะ
ขี่รถลูกลูกไฟมาส่งมาส่งนี่บัดนี้เขาก็ไปเฮ็ดงานผุนมอเตอร์เวย์ผุนลาดกระบังผุนนั่งไป
อืม
นั่งรถ ย่างไปหน้าวัด
คนคือมาเที่ยวหลายวันธรรมดา โอ้มีรถกันนั่นเนี่ยมีรถนั่น รถบริการ
นี่บริการเข้ามาจากนี้นี่หน้าวัดนี่
นี่เด้
หน้าวัดนี่
มีรถแบบนี้
มัดมือไหม
คนละเท่าใดล่ะแม่นี่
ขนาดวันธรรมดาดิ
บ่เขาขี่ฟรีมั้ง
เออ
เอาแต่หน้าวัดมานี่นี่เอาแต่นี่ไปหน้าวัดนี่
ขี่ฟรีว่าติ
บิดหัวหนูป่ะล่ะ เขาเจ้ามาจากปากทางหน้าวัดล่ะเขามีรถบริการ เขาเจ้าเฮ็ดวัดแล้ว โอ้ยวันนี้เนี่ย เมื่อนั้นครูที่ล่ามาก วันนี้วันที่ยี่สิบสามหลวงพี่เพิ่นบอกว่า
วัดวังน้ำเย็นก็อยู่สารคามพุ่นแหละแม่ อยู่ อยู่บ้านสาวน้อยพุ่นละสารคามโกสุม วัดวังน้ำเย็น
แม่มันเด้งขึ้นดอกกระเบิ่ง เมื่อคืนนี้ตีหนึ่ง
จากนี้ไปกินซ่าไก่บ่แม่
ไกลบ่ไกลออกไปนี่ออกไปนครออกตรงไปทางนี้ นครนายกรังสิตนี่ก็ลงไปหัน
อ๋อ
ลงไปหันกับไอ้ข้องหนึ่งข้องข้องหนึ่งกับไอ้ ไอ้ฟิวเจอร์รังสิต ไปแต่เช้าอยู่ดอกของ
เนี่ยครับยุดยุดอยู่หนาตรงครับ
เลิกเลิกเลิกนี่เลิกจากนี้แล้วก็สิไปเลยล่ะทีมงานล่ะแม่
แต่ช่วงจัง
เฮาก็ไปนอนอยู่พุ่นล่ะ
ไปบอกผู้เห็นสนาม
ไว้สนามเป็นร้อยไร่อยู่เลยเนี่ยตรงขามที่เกี่ยวปางเลยกับยางยางขามกับพันร้อยมากับต่ำเลยยางขาม
เห็นเขาปลูก
พยุทธรถไอติมมันจะไม่ได้เงินหนูเด้อ
ทำไมหรอ
ไปแล้ว
ก็หนูจะเหมามันให้พวกน้องๆแดนเซอร์มันไปทางไหนแล้วไม่รู้ ที่มันจอดอยู่เนี่ย มันจะไม่ได้เงินหนูนะเนี่ย
จัก
แสดงว่าดวงมันไม่ดี
<laughs>
มันต้องปันไปขายเรื่อย
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วแล้วหนูว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินไปหามัน ปั๊บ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 
<laughs>
โอ้ตาย
จักหน่อยจักหน่อยเขาจะมาอยู่ดอกแม่
เอาก๋วยเตี๋ยวน่ะ
โอ้ยมานี่แล้ว
ร้านตรงนั้นมันแซ่บ
<laughs>
ข้างนอกนี่ครับ
แต่ว่า แต่ก่อน แต่ว่าตกมาปีนี้
แม่ติงบ่ออกบ่เอาบ่ล่มหนูบ่บ่ล่มข่อยไปบ่
ว่าเป็นหยังแม่
ตกมาปีนี้ดังดัง
คุยเอมานั่งพี่ <laughs>
เนี่ย หลวงพ่อเจดีย์ ไอ้เดี๋ยวเต้นเอาวางนี่ก็เดี๋ยวเขามาจัด location เจ้าขึ้นไปเล่นตัวพูดไห้ก้อนนั่น เล่นเวทีเดี๋ยวตัวนี้ให้เขามาจัด location ก่อน ให้ทีมกองถ่ายเขามาวาง เขาเสียวไว้มุมไหน ตากเขามา
เขาบอก
feedback ก่อนว่าเขาเสียวไว้ใส่ ยังหยับ ของเขาไปเล่นข้างบนก่อน ของของเจ้านายลงได้เลยตรงนี้แหละค่อยขยับอีกทีนึง
งานจอ เห็นแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วยังแดดร้อนอยู่พี่น้อง โอ้ย <coughs> ทีมงาน เพิ่นลงแล้ว ผู้เพิ่นหอบกองข้าวเนาะ
ตากแดดแล้ววิ่งหัวเลย
แดด แดดคักอีหลี แดดแรงแรง
เดี๋ยวพาเขามาพาเห็นพวก
ไปถ่ายอยู่กินซ่าก็ได้ดอก
ก็ดีได้แล้วเนาะนั่นหายกินข้า
เออ เพราะว่าเราบ่มีอิหยังถ่ายนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เราบ่ได้มีส่วนร่วมนักแสดง <laughs> ว่าเล่นไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยอะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
กำลังออกเป็นคนพี่น้อง